มาแล้วกดเลย สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วเหมือนเคยพี่น้อง กับสองบานนาพาแสบของเฮา มื้อนี้นำเสนอเมนูทะเลพี่น้องอยากกิน คุยกันกับสาวอุดรหลายมื้อแล้วว่าอยากกินว่า กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องอาจสิบ่คือจังไดดอกซุหมู่เจ้า ทาบักแง่บักเตเลยพี่น้อง เจ๊เลยสิกินเหลือข่อยก็ว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยก็สิบ่เห็นหรอกเนาะโตข่อยก็ อ่า นี่ อ่า อืมสูตรไปสูตรมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกเมนูหนึ่ง หอยบิดว่าสั่นอันนี้สาวอุดรเราอยากมาสามเดือนแล้วพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ซื้อพอดีไปจะเขามาจังใดเขามาขายอยู่ด้านหอยหมูสดๆเลยได้นี่ยังเหยบๆอยู่ พี่น้องก่อนสิไปขอฝากด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจซุมเฮานะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้อพี่น้องเด้อ ช่องบานาพาแซ่บของเฮาพี่น้องอย่าลืม มาพี่น้องบ้านนี่มากินนำกันพี่น้อง จัดจัดเลยสาวอุดร บ่สวัสดีโค้งดีค่ะทักทายเลยเนาะ
สวัสดีจ้า
อืมได้ยินอยู่บ่พี่น้องเพิ่นปากเป็นเป็นกืบเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าปานใด มื้อนี้ถึงอัน
บ่มีหยัง
เขาส้วมปะข่อยว่าอย่าฟ้าวกินว่าซั่นกุ้งนี่เดี๋ยวสิแล่นเข้าส้วมอีก ก็บ่ฟังย้านข่อยได้ลื่นพี่น้องอยาก อืมจะเอาหยังให้เพิ่นเบิ่ง
มาละมาละ
นะพี่น้องนะ พี่น้องข่อยสิลองบักหอยนี่เลยก่อนพี่น้อง นี่ คักๆเลยพี่น้องเอ้า ดูหอยพี่น้องดูหอย เฮาก็หวดแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาก็เฮ็ดเองเนาะนี่ พี่น้องเอ้ยข่อยสิว่า อืม หวดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซดแล้วพี่น้อง ข่อยอยากกินหอยนางรมอยู่
พี่น้องกุ้งแช่น้ำปลา โลละแปดสิบบาทได้สิบสองหน่วย มันแพงบ่เฮ้อบักหอยอันนี้
นั่น กุ้ง เพิ่มบอกผักเฮาพี่น้อง
ลืมบอกโอ้ลืมบ่บอก
สูตร สูตรสาวอุดร ก็สิใส่อันนี้ กะหล่ำ ตลอด ตะกี้ข้อยก็บ่เคยกินดอกมาอยู่กับเพิ่นนี่ จังได้กินพี่น้องข้อยบ่กล้ากินกุ้งดิบเด้แต่ก่อน เพิ่นว่าสิแม่สิแม่อยู่ น้ำไปอั่น นั่งฟังเพลงอยู่นำร้านเนาะเขาสั่งมากิน ข้อยก็บ่กล้ากินเด้กุ้งดิบนะ ข้อยบ่กล้าข้อยย้านมันเป็นบ่แซ่บอีหลีอะเนาะ พอซิมเบิ่งแล้วติดใจพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่ยาก เด้อพี่น้องเด้อผักเฮามีบักแตง แล้วก็ผักหอมเนาะ หอมน่ะ อิหยังก็เขาเอิ้นหอมป้อม
สะระแหน่
หอมป้อมกับสะระแหน่สะระแหน่ขาดบ่ได้เลยกันกินกุ้ง
สะระแหน่
เข้ากันแฮงพี่น้อง ทำยังไง อืมพี่น้องเนาะ
เอฟซีบอกหยังก็ดอกกินกุ้งหยังก็ กุ้งเต้นบ่ หากุ้งเต้นใส่
เอฟซีอุ้มบอกว่า กินกุ้งเต้นปันเบิ้งแนวสั่น ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยหาเวลาไปสอนกันพี่น้อง กินน้อยใหญ่แล้วก็มากินน้อยน้อย มาน้ำจิ้ม ส่วนแล้วนะ หัวกุ้งครับ กุ้งสดหัวใหญ่ดี สาวอุดรเลยป่ะลวก ลวกกินฮะ ลวกไม่ได้ใช้เกลือนะ สูตรนี้บ่มีปลาร้าพี่น้อง ว่าจะใส่ปลาร้ายำโนแบบ
มายังไง มายังไงพี่น้อง
อืมเป๊ะด้วย
อืมมันหวานดีมันสด
อืมสดจังวะ บักแดงก็คือกันได้ข่อยเนาะ มาปอนๆไปก่อนกัน อยากแบบนั้นนะพี่น้อง
หัวกุ้ง ด้วยน้ำจิ้ม แซ่บ
กินหมูที่เดิมมากเลยหน่อย ซีฟู้ดนี่ต้องเผ็ดมากเลยเนาะ โอ้ยกระดาษก่อนก็ได้ มันบ่เผ็ดก็บ่คักเพิ่นว่า เนาะ
เพื่อนนี่มากินผักเด้อพี่น้องต้องสงสัยเด้อ เป็นคนมากินผักผักหยังกะซัง กินเบิด
ก็กระดาษเนาะ อยู่ห้องไหนแล้ว
หมูแต่ข้อไว้ตัวนึง
นี่ก็เล็กหน่อยแล้วนะ ไปก็กินเครื่องหน่อยเดียววะ
เนี่ยทำซุปซ้ำซัก
กุ้งขยะก็เรียกมากเนี่ย
ใส่จานยังไงนี่ไงไว้ใส่ จานใส่จานมัน
เว้ย เก็บพี่น้อง
เราไปสู่กันพี่น้องเรื่องเพชรน่ะ ไปสู่ตายเรื่องเพชร แห้งเพชรแห้งกินเด้อ ตั้ง
เนาะ
หอยเนี่ยพี่น้องหอย ใหญ่ๆจ้าใหญ่ๆ
เอ้ยเนาะ ตายอยู่ก้อยก็ได้ เออสิเป็นอันก้อยผายขี้อยู่แล้วพี่น้อง เออผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะ จะบาดพี่น้อง นี่ ต้องซ่อนห้องไว้มันสิเหงาเสียตัว
แผ่นเผ็ดกับแกงไทยที่เขาเผ็ด
ขอตั้งตรงส่งผมเนี่ย ส่งพี่บาพี่บอกเลย กูหายแล้วแค่เห็ดกูหายใจของเนาะ
ชอบผมมาว่ากัน
ทอดกันกับเป็นน้ำหน่อยก็ไม่เนาะ อืมน้องอีกแล้ว เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเนาะ อืมมันใหญ่พี่น้อง ใหญ่ปากกัด ประเทศก็เป็นกินอันมันไม่พูดเอ้ยมันก่อนมันรวมตัวนั่นเนาะเขาจะเห็นแหละ ก็อยากลองชิมอยู่
ผักไปแล้วขางสวนอืม เรื่องกินผักไปใจสาวดอนรถ
เว้ย อยู่ไร รสชาติมันสิคือกันกับอัน หอยแครงเนาะ คล้ายๆหอยแครงหอยคาง
หอยคาง แต่มันสีเข้มกว่าจังหน่อย สีเข้มเข้มกว่าหอยคาง
มันนัวมันนัว
แต่จังหน่อย
เผ็ด ยังเผ็ดยังแซ่บ ยังแซ่บไปยังเผ็ด ใส่กิ้งกุ้ง อันนี้ไฟมันสูงได้หน่อยจริงเนาะได้ค่ะปะ ปะจีได้ถือกินสีแล้วเนาะ เนาะ เบิ่งในกล่องมันก็บ่คือจังกุ้งแช่น้ำปลาไปเบิ่งนี่ คือจังตำบักหุ่งหรือยำไปนั่น ใส่พี่น้องสวัสดีมื้อนี้ คำยังไงนะ ว้าย น้ำมันคือเก่าเผ็ด แซ่บบ่ สดบักหอยจุบๆพี่น้อง หอยกันหน่วยใหญ่ให้พี่น้อง เต็มปากเต็มคำพี่น้อง สมุเจ้าเบิ่ง ใหญ่อีหลีพี่น้อง อืม พี่น้อง อืม ยอมแพ้แล้วจีกุ้งนี่ มันยังมีอยู่ดีอยู่
ปวดไทย
อืม ตำไปเลยไปสิ เอาพี่น้องคลิปนี้สิไว้สนิทแล้วพี่น้องเนาะ ข่อยกินไปกินมามันสิน่าเกลียดเนาะขี้มูกข่อยกระไรย่อย เอาพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ้านหน้าพาแซ่บของเฮานะพี่น้องเนาะ อาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า